และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุก
ได้คะแนน ถ้านี่ต้องตอบสี่
ถึงจะได้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อันนี้เป็นเฉลยของบทความ
พออีกปี
นี่ทั้งหมดได้ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเก้าข้อสามสิบเก้าคำตอบยี่สิบข้อแต่สามสิบเก้าคำตอบ
หนึ่งหรือสองอะครับ อืม ทั้งสองบทความเลย
ทั้งสองบทความบทความที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบ
นี่ไง
ครับ
บทความที่สองข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบ
เด็ก วิศวะจุฬาสำรวจปีนั้นถึงทายหมดเลย
ครับ
เพราะว่าระดับมันไม่ถึงไง
อ่าแต่ถ้าถ้าตอบผิดจริงๆที่ถามว่าที่เขาหักคะแนนใช่ไหมใช่ถ้าตอบผิดหักสาม
เข้าไป
อืม
มันก็จะเหลือทศนิยมคือจุดแปด
ครับ
เห็นไหม ซับซ้อนนะ
แต่น้องหลายคนเขาก็เขาก็บอกว่าคือ
นี่ ยังไม่ยอมเลยปีแล้วติดวิศวะเกษตรนะ
บางทีเขาก็ตอบผิดแต่ จำนวนคะแนนที่เขาได้กลับไม่มีทศนิยมอะครับอาจารย์
ให้เป็นพัฒนาทำไม จนเข้าเศรษฐศาสตร์จนได้
อย่างเช่นจากเจ็ดสิบเจ็ดแล้วพออาจารย์ปรับคะแนนขึ้นไปก็เป็น
เปลี่ยนแนวเลย
ร้อยสามสิบห้าอย่างเงี้ยครับทั้งทางที่ตอบผิดแต่ไม่มีทศนิยม
จุฬา
ก็แสดงทศนิยมหายไปไม่ได้ไม่ทราบอันนั้น
มันบ้า
ครับ
ปัญหาอยู่ไหน
อะไรนะครับ
อืม
พวกที่คงที่น่าจะเป็นพวกที่ไม่ถูก
บอกอะไรนะ
ครับ
กระทบด้วยทศนิยม
อ๋อ ได้ครับช่องเจ็ด
ตำแหน่งที่สี่นะฉันคิดว่านะ
อาจจะไม่คาบเกี่ยวตรงนั้น
อ่าเพราะเขาจะต้องทำทศนิยมหลายตำแหน่งขึ้น
ครับ
นี่ไงมันตั้งเยอะมากเห็นไหมตั้งสี่ห้าตำแหน่งไม่รู้จบ
จากไหนอะเมื่อกี้ไปไหนมา
ครับ
อ่าถ่ายกันใหญ่ <laughs> เฉลย
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที ใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร